ค่ะ คืนนี้แล้วนะคะ โตเกียวบันเทิงศิลป์ เอฟ ซี นี่ก็โอ้โหเรียกได้ว่า จะหมื่นคนแล้วค่ะทุกคนในกลุ่มปิดนะคะ จะหมื่นคนแล้วเรียกได้ว่าตอนนี้คือล้านแตกแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กนะคะ วันนี้ก็ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ เพราะว่าให้งานเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดี ให้งานมันราบรื่นค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะทุกคนเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น น้องๆศิลปินเนี่ยซ้อมซ้อมกันอยู่นะคะ ฝนตกค่ะเมื่อคืนพายุเข้าค่ะ เรียกได้ว่าตกหนักเลย ลมพัดแบบว่าโอ้โหน้องๆช่วยกันจับเต็นท์ไม่ให้มันปลิวกันนะคะ ซึ่ง น้องๆก็ได้ใส่ชุดนะคะ ใส่ชุดแบบที่แท้จริงแล้วก็ลองแต่งหน้าอะไรทุกสิ่งอย่างนะ น้องสกายก็โอ้โหใส่ชุดเพชรใส่มงกุฎนะคะ แต่งหน้าสวย แต่ฝนตกลงมาค่ะทุกคน หลายคนเปียกมอดยอดเลยนะคะ แล้วก็หลายคนก็แต่งหน้ามา โอ้โห โดนละอองฝนนี่คือหยือเลยนะคะทุกคน แต่รอดูกันค่ะ รอดูว่าคืนนี้การแสดงจริงของโตเกียวมิวสิกจะเป็นยังไงนะคะ ก็ภาวนาขออย่าให้พายุเข้าขออย่าให้ฝนตกเลย เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมันเข้ามาแล้วไงคะทุกคน น้องๆทุกคนก็ต่างขยันตั้งใจซ้อมกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องอุ๋งอิงก็มาแล้วค่ะ น้องอิงมาถึงก็ขึ้นซ้อมบนเวทีเลยค่ะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นุกธนดลก็มารอตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วนะคะทุกคน เออ มารอดูค่ะ นุกธนดลจะเปิดตัวการแสดงการโชว์ยังไงนะ มารอดูค่ะ รอชมกันในคืนนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณครูจูนี่ ครูจูนี่นะคะ เสียงดีมากๆเลยนะ ขึ้นซ้อมร้องเพลง เรียกได้ว่าทุกคนคือขนลุกกันเลยทีเดียวล่ะค่ะทุกคน อืม แล้วก็ วันนี้นะคะ บอสโน้ต บอสโน้ตแห่งอีสานนครศิลป์นะ มา มาคอยให้กำลังใจบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มานั่งข้างๆกันนะคะ คอยช่วยเหลือพี่ชายที่แสนดี คอยให้กำลังใจส่งกำลังใจให้กันค่ะ เพราะว่านะ บอสโน้ตก็ คืนนี้ก็จะมีโชว์ด้วยนะ บอสโน้ตนะ รอดูบอสโน้ตจะใส่ชุดเพชรสีอะไร รอดูนะคะ แต่ในส่วนของน้องยูรินะคะ บอสเฟรมบอกว่าโอ๊ยทำไมน้องยูริใส่ชุดเพชรสีนี้ สีม่วงวะสั่น อืม น้องยูริต้องใส่ชุดเพชรสีเข้มๆวะสั่นเด้ บอสเฟรมกล่าว เออ บอสเฟรมเด้อพี่น้อง บอสเฟรมแห่งดานิก บอกว่าโอ๊ยทำไมให้ลูกชายค่อยใส่ชุดเพชรสีอันม่วงวะซาน อืม ยูริต้องเหมาะกับชุดเพชรสีเข้มๆ คือสีแดง สีน้ำเงินเข้มวะซานพี่น้อง <laughs> โอเคค่ะทุกคน คืนนี้ก็รอรุ้นกันนะคะทุกคนว่างานจะเป็นยังไงงานจะออกมาราบรื่นดีหรือไม่ยังไงก็ส่งกำลังใจให้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะ บัตรกลุ่มปิดราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทก็เข้าได้เลย ไปเชียร์ไปให้กำลังใจศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากค่ะที่มารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ